เพิ่มนะคะความหล่อนะเบรกนะคะ 21Z แบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทิปนะคะ ทิปอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ ทิปจะพาพี่ทุกคนนะคะ มาชมคันข้างหลังทิปนะคะ จะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อมากนะคะ แต่งหล่อแบบไหน ทิปจะพาไปชมรอบคันกันค่ะ ทิปจะเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะสีดำเงาเลยหล่อมากๆ ก็คือ FORD นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor แบบนี้เลยนะคะ เป็น Everest Wildtrak ที่ wrap สีนะคะ เป็นสีเทาแลมโบกำลังฮิตกันเลยนะคะ ในส่วนนี้มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้เลย ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทิปติดตั้งในส่วนของครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำเงา ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นสีดำเงาทั้งคันนะคะ ก็ไปกันเร็วๆแบบนี้ก็หลายๆ คนที่ทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยแต่ง Victor เนาะก็หลายๆคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าทิปจะพามาเพิ่มเติมในส่วนของจุดเด่นตัวนี้นะคะทิปเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากล้อเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของแม็กขอบ 20 นะคะ รัดด้วยยางโตโยต้าแบบนี้ค่ะ ก็เพิ่มนะคะความหล่อนะคะ มาพร้อมกับปั๊มเบรกนะคะ 21Z แบบนี้สีเขียวที่หลายๆ คนเนี่ยฮิตกันเลยนะคะ มาพร้อมกับจานเบรกซอล่องนะคะ ก็คือสามารถระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะ จานเบรกจะอยู่ที่ 410 นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นะคะ ก็ ประมาณนี้ส่วนช่วงล่างค่ะ ก็อัปเกรดเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของโช้ค Profender นะคะ ก็จัดสเต็ปโหลด 2 นิ้วนะคะ บอกเลยว่าเวลาขับเนี่ยเข้าโค้งดีมากๆเลยนะคะ ปรับโหลด 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ปรับโช้คเนี่ย จะปรับได้ถึง 8 ระดับนะคะ แต่นุ้ยก็ปรับอยู่ประมาณระดับ 4 นะคะ ก็ปานกลางเนาะโช้คจะได้ไม่แข็งไปหรือว่านุ่มไปนั่นเองนะคะ ก็มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นในรุ่นของ Everest นะคะที่ตัวท็อปสุดเลยก็ว่าได้ ในส่วนของตัว 2.0 นะคะ ถ้าเป็นตัว 3.0 ก็จะมีตัวเดียวเนาะ Everest Platinum นั่นเองนะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มในส่วนของเบ้ากันรอยกันสาดนะคะราวหลังคาตัวนี้ค่ะ ก็ตัวนี้จะ wrap เป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยรถจะเป็นสีดำเนาะก็ใส่ซุ้มล้อในส่วนของซุ้มล้อ Victor เพิ่มเติมเข้าไปค่ะ จานด้านหลังนะคะ ในส่วนของเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเบรกมือนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามานะคะเนาะ มาชมในส่วนของด้านหลังค่ะ ไปกันเร็วๆ <laughs> นะก็ในส่วนของด้านท้ายค่ะ จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตหลัง Victor มาพร้อมกับปลายท่อคู่เลข 8 แบบนี้ค่ะ โลโก้ Victor นะคะ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากจะ wrap สีนะคะ ก็สามารถ wrap ได้ทั้งตัวรถ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งด้วยค่ะเนาะก็แบบนี้เลย สีเทาแลมโบตัดกับสีดำเงาค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะขออนุญาตไปเหยียบเบรกให้นิดนึง ทิพย์จะติดตั้งเพิ่มนะคะ ในส่วนของไฟเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ ก็เหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ในส่วนของ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการติดตั้งทั้งครอบไฟทั้งเซตเลยนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะเนาะก็สำหรับพี่ ๆ ท่านไหนนะคะสนใจในรุ่นของ Everest นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือตัวเทนนะคะที่ 1,392,000 บาทนะคะ มาจนถึงตัวท็อปสุดแบบนี้เลยนะคะ สามารถสั่งแต่งได้ออกแบบได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Victor หรือชุดแต่งแบบไหนค่ะ พี่ๆสามารถสั่งแต่งได้ ใครสนใจนะคะ ออกรถกับทิปเนาะสามารถทัก inbox ได้ที่เซลล์ทิปป้ายแดงค่ะ หรือว่าโทรหาทิปได้ค่ะที่เบอร์ 083 859 5454 ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ